การที่เรามีความตั้งใจปรารถนา ถึงความสุขความเจริญนั้น ให้พากันสร้างสติสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว เหตุฉะนั้นการที่เรา พิจารณาในปัจจุบัน ในชีวิตประจำวันของเรา นั่นก็ให้พากันดู ตนเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ ระยะ เรายืนเดินนั่งนอนจากนอนหลับ ตรวจตาดูตนเองว่าตนเองทำอะไร อยู่ในใจของตนเองหรือในการทำอยู่ ถ้าเรารู้อย่างนั้นว่าเราทำอะไร แล้วมันไม่ดีไม่งาม เราก็รู้ ทำอะไรมันดีมันงามมันมีความสุข เราก็รู้ ถ้าเรารู้แล้วเราอะไรควรปล่อยควรวาง ควรสละทิ้งไปอะไรเป็น สิ่งควรที่ปฏิบัติตน ให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ถ้าบุคคลมีความคิดความอ่านเช่นนั้น ดูตนเองคนไปอยู่เรียกว่าคน ปฏิบัติอยู่ตลอด ฝึกฝนอบรมตนเองอยู่ตลอด ตลอดไป การได้พูดจาปราศัยคุยกันในเรื่องอะไรต่างๆเมื่อเราไปพูดคุยกันอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด บ้านใดเมืองใดประเทศไหนก็แล้วแต่ ถ้าเรานี่มีสติสัมปชัญญะระลึกถึงการคุยกัน รู้ตัวว่าคุยเรื่องราวอะไรเป็นยังไง คุยกันทางถูกหรือทางผิด จะทำให้เกิดทุกข์หรือเกิดสุขเกิดขึ้นมา เราพากันดูอย่างนั้น ก็เรียกว่าปรับปรุงพัฒนาตนเอง ในการพูด เพื่อให้อยู่ในขอบเขตคุณงามความดี ไม่ได้พูดเสียการเสียเวลาเสียเปล่าประโยชน์ที่พูด ที่พุทธเจ้าท่านสอนภาษาวกทั้งหลาย การไปบำเพ็ญคุณงามความดีไปเจริญ ในป่าในเขาในถ้ำที่นั่นที่นี่ สมัยครั้งพุทธกาล ในพระไตรปิฎกท่านบอกไว้ เมื่อภิกษุชุมนุมกันนั่งอยู่ที่ไหน ให้ฉัน น้ำร้อนหรือน้ำเย็นอยู่ด้วยกัน คุยสนทนากันพระองค์นั้น เสด็จ ทรงดำเนินไปหา พวกที่ชุมนุมคุยกันอยู่ แล้วเราก็จัดที่นั่ง ให้พระองค์ได้นั่งประทับเรียบร้อย ไหว้กันเรียบร้อยแล้วเป็นภิกษุ ท่านผู้ต้องจึงถามว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอกันสนทนาเรื่องอะไร องค์หนึ่งก็สนทนาเรื่องพระราชาจะเสด็จไปเมืองนั้นเมืองนี้ องค์หนึ่งสนทนาไปเรื่องจะไปปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่ จะไปเมืองนั้นเมืองนี้ ไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ วันนี้พระองค์ทรงสั่งสอนไว้ว่า ควรที่การพวกเธอพูดคุยกันนั้นควรที่จะ พูดอยู่ในขอบเขต คุยกัน ในคุณงามความดี ที่เราตถาคตได้สอนเอาไว้แล้ว พวกเธอทั้งหลายพวกเธอต้องควรที่จะสนทนาเรื่องการ ประพฤติปฏิบัติของตนเอง เพื่อตั้งอยู่ในคุณงามความดี อันนี้ก็เหมือนกันนะพวกเราวันนี้ มันเราเป็นสาวกสาวิกา อุบาสกอุบาสิกา เป็นผู้ชาวพุทธที่มีความเลื่อมใสในคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็คุยกันก็พยายาม หาคุยกันเรื่องที่เป็นประโยชน์ ที่ทำให้เกิดความสุข ความเจริญเกิดขึ้นซึ่งต่อซึ่งกันและกัน เหตุฉะนั้น พวกเราทั้งหลายก็ควรที่จะพากัน สนทนาคุยกันอย่างนั้นถามข่าวข่าวความทุกข์สุขซึ่งกันและกันถามข่าวข่าว เรื่องการอยู่กินหลับนอน อยู่ด้วยกันนี้ ไปไหนไปบ้านใดเมืองใดแห่งหนตำบลไหน บ้านใดอาวาสใดก็ดี ถ้าเราพิจารณาอย่างนั้นเราก็จะได้ประโยชน์ ต่อซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนความคิดความอ่านกัน ในทางโลกก็จะเป็นประโยชน์ เหมือนกันว่าทำงานทำการอะไรบ้าง ทำอยู่ที่ไหนเราสนทนากัน แล้ว เมื่อเราสนทนากันก็จะเป็นประโยชน์แก่ในชีวิต ในการสนทนานั้นมีประโยชน์ ในการคิดในจิตในใจของเรา คิดอยู่ว่าเราจะทำอย่างไรเราจะมีความสุข ความสบายความสุขความเจริญ ให้เกิดขึ้นแก่ตนนั้นทุกคนก็ควรพิจารณา หาความคิดความอ่านตนเองนั้น คิดความคิดความอ่านไปในทางที่ถูกที่ควรไหม หรือไม่ถูกที่ไม่ควร คิดแล้วมันมีความทุกข์หรือมีความสุขอย่างไร เราพิจารณาดูอย่างนั้น การมันคิดแล้ว ถ้าเราพิจารณาเข้าใจว่าเราคิดอยู่เดี๋ยวนี้คิดไม่ดีเนาะ คิดจิตใจไม่ดีจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว คิดไปทางที่อิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรก็ดี มันคนที่ ไม่ชอบกันเห็นหน้าก็ชอบกัน ถ้าเราคิดไม่ดีอย่างนี้ มันก็เป็นทางที่เสียหาย จะทำให้ตนเองนี่มีความ ติดมีความทุกข์ ก็อยากให้คนอื่นเขามีความทุกข์อย่างนี้เขาเรียกคนโกรธคนเกลียดเครียดแค้นซึ่งกันและกัน ให้จะบาดต่อกันอย่างนั้น เราก็ควรละควรปล่อยควรวางเสีย ให้ความคิดที่ตนเองคิดไม่ดีเพราะนั้นมีความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่ตนและบุคคลอื่นด้วย วันนี้ถ้าเรา คิดในทางที่ถูกที่ควรแล้วเพื่อจะนำความสุขความเจริญมาให้ ทั้งคนอื่นได้ยินได้ฟังแล้วเป็นสัมมาวาจาเจรจาชอบ นั่นคือความคิดที่ดี คิดในทางที่ถูกที่ควร ทำให้จิตใจของเรานั้น เข้าใจในเรื่องถูกเรื่องผิด ให้คิดในทางที่ถูกที่ควรแล้วก็ทำให้ ตนเองนี่มีความสุข ก็อยากให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกัน เมื่อเราทุกคนที่มานี่ นั่งอยู่ด้วยกันอยู่ที่ไหนที่ไหนก็ดี ที่อยากให้ ทั้งตนก็อยากมีความสุขคนอื่น เกิดมาร่วมทุกข์ร่วมสุขขึ้นกันด้วยกันก็ อยากให้มีความสุขเหมือนกัน ถ้าเราคิดได้เช่นนั้นก็จะทำให้เรานี่พากันอยู่ ร่วมกันด้วยสมานสามัคคี ปรองดองกัน มีความเมตตากันตั้งอยู่ในพรหมวิหาร มีความรักความเมตตาต่อกัน มีกรุณาความสงสารต่อกัน มุทิตาอนุโมทนาคุณงามความดี ของตนเอง มันตั้งอยู่ในคุณงามความดี เหตุฉะนั้น เราทุกท่านต้องพากันตั้งใจ ฝึกฝนอบรมตนเองแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่ แก้ไขปัญหาของตนเองอยู่ตลอด เพื่อหาคุณงามความดีเป็นที่พึ่งของตน ศรัทธาญาติโยมก็จะเข้าใจว่าการทำการพูดการคิดใน ทั้งสามอย่างนี้เราตรวจตากันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยก้าวหน้ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปลดปล่อยในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกจากตนเอง แล้วก็ตั้งอยู่ในคุณงามความดี ก็ทำให้ตนเองนี่เจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติฝึกหัดตนเอง เกิดชาติใดภพใด มันก็เจริญขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเราแต่ก่อนที่เราไม่เคยเข้าวัดเข้าวาก็ไม่รู้จักวัดวานี้เนี่ยทำอะไรกันบ้าง เมื่อเคยเข้ามาแล้วคุ้นแล้วก็รู้จัก ทางดีทางไม่ดีเข้าใจแก้ปัญหา เรียกว่าวัดจิตวัดใจของตนเองมาวัดตนเองว่าตนเองได้อะไร ทำคุณงามความดีอะไรบ้าง ก็จะภูมิใจในชีวิตของตนเองว่าตนเองได้ทำคุณงามความดีไว้ได้ พูดดีคิดดีเอาไว้แล้ว ถ้าเป็นที่พึ่งของตนเองให้ในแหล่งรับความสุข และความภูมิใจใจสบาย เมื่อเรานี่เกิดขึ้นมาแล้วไม่ขาดทุน ได้สร้างสมอบรมคุณงามความดีเพิ่มพูนบุญบารมีของตนเอง ให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกภพทุกชาติ จนสามารถจะที่สติปัญญาแก้ไขปัญหาเรื่องกิเลส ความโลภโลภะความโกรธความหลงปลดปลงออกจากดวงใจของเราให้ใจได้สบายใจไม่รับภาระหนักใจสบายใจมีความสงบ ใจก็เลยมีความสุขทุกคนที่พึงปรารถนาเหตุฉะนั้น ได้ยินได้ฟังเรื่องอย่างนี้แล้วควรที่จะตรวจตาตนเองจะทำให้ตนเองเจริญก้าวหน้า มีภูมิใจในชีวิตของตนเองด้วยว่า เป็นคนที่มีประโยชน์ที่สุดที่เกิดขึ้นมาให้เป็นมนุษย์ ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านที่มีความตั้งใจ ทำคุณงามความดีปรารถนาในสิ่งใดไว้ก็ดี ก็ขอให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนา ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร